พบกันอีกแล้วนะครับกับผมeieiko คาสกิคนเดิมคนนี้นะครับสำหรับในวันนี้เราก็จะมาทดสอบนะครับว่า passive ของวัคซีนแมนหรือว่า passive โจเซ่นะครับจะสามารถทะลุโล่ปู่บอมได้หรือเปล่านะครับผมคราวนี้นะครับเราก็จะใช้ทัตสึมากินะครับเป็น damage ต่อเนื่องนะครับเพื่อทำให้เกิดการระเบิดแล้วก็ทำให้ passive ของวัคซีนแมนนะครับทำการระเบิดซ้ำนะครับให้กับตัวละครอีกฝ่ายทั้งทีมนั่นเองครับโอเคเราไปลุยกันเลย สำหรับใน turn แรกนะครับผมจะให้ทัตสึมากินะครับ ulti อย่างเดียวนะครับเดี๋ยวเราจะเปิดความเร็ว3เลยแล้วก็ให้ตัวอื่นนะครับโจมตีธรรมดาทั้งหมดนะครับรวมไปถึงวัคซีนแมนด้วยนะ คราวนี้นะครับก็ต่อยไปแล้วก็สับไปทีแล้วก็สับหัวไป1ครั้งตามด้วยเกโรจิ้ม1ครั้งครับแล้วก็จับทุ่ม1ทีนะครับคราวนี้เราจะมาดูช้าๆนะครับสำหรับการระเบิดฟอนนะครับ คราวนี้มีการดูดซับนะครับคราวนี้สเน็กแมนครับติดระเบิดครั้งหนึ่งสับเข้ามา1ทีแล้วก็ระเบิดฟอนนะฮะปั๊มเห็นไหมครับระเบิดเข้าจริงๆครับแต่ว่ามีการดูดซับนะครับแล้วก็ระเบิดอีกครั้งหนึ่งปั๊มอ้าวยังช้าอยู่ปั๊มแล้วก็มีการดูดซับนะครับก็คือไม่สามารถทะลุโล่ปู่บอมได้นั่นเองครับแต่ว่ามันจะทำให้โล่ปู่บอมนะครับแตกง่ายมากยิ่งขึ้นเพราะว่าจะมีการระเบิดจากฟอนนะครับค่อยๆระเบิดค่อยๆระเบิดจนโล่แตกเห็นไหมครับกระบองเหล็กโล่แตกไปแล้วตัวจักรพรรดิเด็กก็แตกไปแล้วนะครับคราวนี้ก็ระเบิดตัวด้านล่างก็ โล่แตกไปเรียบร้อยครับมันจะทำให้โล่ค่อยๆแตกแล้วค่อยๆแตกแล้วมันจะแตกเห็นไหมแตกกันหมดทุกตัวเลยครับตอนนี้เนาะ บอกได้เลยครับว่าถ้าเกิดสมมุติผสมผสานกับวัคซีนแมนผมบอกได้เลยว่าโล่จะแตกค่อนข้างง่ายมากเลยนะครับผมเอาไว้ในการผ่านด่านหรือว่าไปดวลแข่งลงแรงอะไรต่างๆได้ค่อนข้างดีนั่นเองครับผม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับใครหลายๆคนนะครับที่คิดว่า passive damage ต่อเนื่องอะไรต่างๆนะครับไม่สามารถทะลุได้นะครับแต่ว่า damage ที่เกิดจาก passive ไม่สามารถทะลุโล่ปู่บอมได้แต่ว่าพวก damage ต่อเนื่องต่างๆนะครับแล้วก็พวกกระดูกแดงกระดูกเหลืองนะครับที่ทำการซับ damage อย่างนี้นะครับเกียร์โลโจมตีเข้าไปป้ามอย่างเงี้ยครับจะสามารถเข้าได้นั่นเองครับผมโอเคครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็มาทดสอบให้ทุกคนได้เห็นแล้วนะครับว่ามันสามารถทะลุ ได้หรือไม่ได้นั่นเองครับสรุปว่าไม่สามารถทะลุได้นั่นเองครับแต่จะทำให้โล่ของปู่บอมนะครับ แตกง่ายมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับสำหรับในการผ่านด่านต่างๆนะครับผมโอเคครับสำหรับวันนี้eieiko คาซึกิคนเดิมคนนี้ก็ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ